ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook นะครับ คลิปนี้มาดูการ ถอดวินเพลาตู้นะครับ วินเพลาตู้รถ ศักดิ์พัฒนานะครับ อันนี้เป็นมูเล่ มูเล่สิบสี่นิ้วนะครับ นี่เป็นมูเล่ใหญ่นะครับ ก็ใช้ ใช้ตัวดูด สามขานะครับ ยี่สิบนิ้วนะครับขนาดยี่สิบนิ้ว นี่ครับ ก็ ง่ายๆนะครับมันก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ก็จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ คือมันจะ ไม่ต้องถอดอะไรเพิ่มนะครับ มัน ถ้าเป็นรถอูนี่ จะต้อง บางคันนี่จะต้อง ถอดหม้อน้ำถอดอะไรนะครับ วุ่นวายเยอะแยะ นี่ก็ ก็ยกยกขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็นี่ ขันตัวปิด ฝาข้างออกนะครับ นี่ครับ ทำให้ขันตัวปิดฝาข้างออกนี่จะยก ขึ้นไม่ได้นะครับก็ยกขึ้นนิดนึงครับเอาไม้รอง เอาไม้รองลูกปืนนะครับให้มันลอยถ้า ถ้ามันก็คือถ้าไม่ยกขึ้นเนี่ยมันจะติดหม้อออยนะครับติดหม้อออยตัวนี้ นี่ก็ดูด ออกมานะครับใกล้จะสุดแล้วนะครับ ก็ออกมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ถ้า อ่า อันนี้ตีลิ่มออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ตีลิ่มออกนี่ ก็น่าจะแน่นนะครับ คือ ถ้าจะให้ออกง่ายนี่ก็ต้องตีลิ่มออกก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเพลา เพลาใช้ลิ่มนะครับไม่ไม่ได้เป็นเพลาเป็นเกลียวนะครับถ้าเป็น รถอู่นี่ก็ ใช้เป็นเกลียวนะครับ <coughs> ใช้เป็นเกลียวขันมูเล่ออกนะครับ อันนี้เป็น เป็นเพลา ใช้ลิ่มนะครับ ก็ดูดตัวใหญ่ออกแล้วก็ ดูดตัวเล็กออกแล้วครับ ตุ๊กตาตัวนี้นี่ ถ้า จะให้ง่ายก็ปาดออกเลยนะครับเอาใบตัดปาดออกเลยนะครับ จะได้ไวนะครับ แต่เคาะออกนี่บางทีก็ออกออกยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็คือ รถสักใน จะโล่งครับโล่งตรงนี้หม้อน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะเปลี่ยน เปลี่ยนลูกปืน เพลาตู้เนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับ คือมันจะโล่งตรงนี้ ครับถ้าไม่มีตัวดูดสามขานี่ก็ ใช้ ใช้โซ่นะครับใช้โซ่ กับแม่แรงนะครับกับแม่แรงดึงออกดันออกนะครับ นี่ต้องใช้ตัวดูดใหญ่นะครับถึงจะ พอดีกับโมเล่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ขอสวัสดีครับ